ค่ะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คู่สู้คนนะครับพ่อกับผมนะฮะ Peejaa นะครับนะอยู่มื้อนี้อยู่หลังบ้านนะมื้อนี้เด้อขออนุญาตพี่น้องนะอยู่หลังบ้านก็แล้วกันมามามาพี่น้องมา มื้อนี้เป็นเมนูอีกเมนูนึงนะครับเป็นเมนูบ้านๆเป็นแกงปลาค่อใหญ่ นะครับใส่ผักขี่ขม โอ้ หมอยังไง ใส่ผักขี่ขมพี่น้องรู้จักผักขี่ขมปะ นะผักขี่ขมที่มัน มักเกิดนำไฮ่นาไหม บ่แม่นผักไอ้นั่นเด้ มักเกิดนำพวกตะฟังนะครับตะฟังน้ำนี่แหละ นี่ไหม บ้านพี่น้องฮ้องผักเอียงอ่ะมันสิออกแบบขมๆไหม เนี่ยมันสิออกขมๆอำลำเลยเด้ โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้องปลาค่อใหญ่มึงดูพุ่นนะ เอา กินปลานี่ผมก็เน้นแต่หัวนี่แหละนะถ้าหัวมันนี่โอ้ผมแซ่บรวด เอาตักจากตอนกัน เดี๋ยวมันสิเป็นเงียนกิน กินบ่เบิดมันสิเป็นเงียนพี่น้อง เอา เทน้ำลงไป ตัว เอา โอ้ หอมนะ มาพี่น้องมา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  ข้าวเหนียวนะครับหนึ่งฮ้อนๆใหม่ๆคือเก่า มามามา กินข้าวกันมาเนี่ยนะจ้ำแจ่วเป๊ะเข้าไปคือเก่าแล้วนะเป็นแจ่วปลาแดก แซ่บๆเลยครับผม โอ้ อันนี้ผมขอบอกไปก่อนว่าเป็นปลาค่อนานะครับ อันนี้เป็นนา 100% นะบ่แม่นปลาค่อเลี้ยง ถ้าปลาค่อเลี้ยงนะครับเนื้อมันสิเป็นอีกลักษณะแบบนึงแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันสิมันแตกยาบๆเลยแหละ โอ้พี่น้องมือนี้ครับผม นะใส่ปลาค่อนาเนี่ย มันจะแตกต่างกับใส่ปลาค่อเลี้ยงนะ ถ้าใส่ปลาค่อเลี้ยงเนี่ย พี่น้องมึงก็ได้เอา ถ้าใส่ปลาค่อเลี้ยงนะครับสังเกตว่ามันสิมีแต่มันหยาบๆแต่ว่าเนี่ย บ่ต้องเอียงมากมายดอกพี่น้อง พี่น้องมึงเนี่ยส่วนนี้มัน ปลาถั่ว หลังจากเข้าขึ้นเล่านะเขาเจ้าก็สูบสระ นะ สูบสระน้ำนี่แหละนะครับที่กักเก็บมาเป็นปีนึง นะปลามันก็ปีนึงนี่แหละพี่น้องนะเพราะว่าเขาเจ้าก็สูบทุกปี แซ่บก็บ่ค่อเลี้ยงแบบเป็น 100% เลยนะสำหรับผมนะ บ่ค่อเลี้ยงก็ถามว่าแซ่บบ่มันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามัน ผมบ่รู้ว่าพี่น้อง สิเอิ้นว่าผักเอียงนะ บ้านผมว่าผักขี้ขม มันจะเกิดอยู่น้ำตะลิ่งนะนานี่แหละ น้ำตะลิ่งน้ำคลองน้ำ สุดความแซ่บของปลาผมก็มักส่วนหัวนี่แหละ สะใจแฮงพี่น้อง แซ่บพร้อม โตใหญ่ดีไหม อ้าโถ แถวผมนะครับ เขาเจ้าขายบ่แพงเด้ปลา ไอ้ตัวใหญ่ๆ เนี่ยนะ โลละ 200 บาท เนี่ย เขาเจ้าขายบ่แพง ผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดกินนะครับ ไผมักแปะซะก็เฮ็ดแปะซะ ไผมักต้มก็มักต้ม แรกผมก็อยากป่นอยู่ดอก <laughs> มันตัวใหญ่โพด เอาปลาค่อใหญ่มาป่นลองมึงหนึ่งมื้อบ่พี่น้อง โอ้ พี่น้องถ้าฟังเสียงสวรรค์เด้อ นะ ถ้าฟังเสียงสวรรค์ตอนผมดูด <laughs> ผมดูดหัว นี่ มันต้องม้างหัวตั๊ว กินปลามันต้องม้างหัวเป็นพี่น้อง นี่ เอาแบบนี้แล้วก็ดูดเลยครับผม ปลาถั่ว ผมว่าพื้นนะเลี้ยงปลาเนี่ย ถ้าเขาเจ้าแบ่งขายผมก็สิซื้อแต่ส่วนหัวเลยพี่น้อง นะไอ้พวกส่วนโตส่วนหางมันนะผมบ่ค่อยนั่นเท่าไหร่ดอก นะมันกินได้บ่เท่าไหร่ดอกพี่น้องนะ แต่ว่าส่วนหัวเนี่ยผมสู้ตาย เมืองคุณนะ มันยาบยาบ เดี๋ยวคำสุดท้ายก็แล้วกัน โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง เอา ผมยันเป็นเงียนนะครับใครตักเบิดกันเลย แต่ก็เหลืออยู่นี่ประมาณ2ต้น นะเพื่อเท่าแม่เพิ่นอยาก <laughs> เพื่อเท่าแม่ผมอยากผมเพิ่นอยากครับผม จอเดียนาเป็นคนแกงให้เด้อ โอ้ ขมอำลำดีนะ ขออนุญาตวางก้างใส่ถาดเด้อ เพราะว่า หลังสวนนะครับนะ ผู้ทงผู้เฒ่าเพิ่นย่างเข้าสวนอยู่นะครับ เพื่อเขาเจ้าเหยียบก้างปลาเหยียบหัวปลาเนี่ยพี่น้องนะ มันสิเกิดอันตรายได้ บ่ต้องอิหยังมากมายดอก โอ้ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บคัก ป๊าดโธ่พี่น้อง กินน้ำเข้าไปนะ ขมคอเลย ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่ โตใหญ่ๆ ปลาค่อนา 100% แซ่บนะครับ โอ้ แล้วก็ได้กลิ่นของผักขี้ขมเนาะ มันเป็นกลิ่นเฉพาะของมันอยู่แล้วนะ ถ้าพี่น้องมีโอกาสหรือพี่น้องรู้จักผักชนิดนี้ลองไปแกงเบิ่งนะครับ แกงนะ บ่แม่นอ่อมนะ ถ้าอ่อมก็แซ่บคือกันนะครับ ผักอันเนี้ยเอาไปใส่พวกอ่อมนงอ่อมหนูเนี่ย โอ้ ลำคือกันนะ เอ้า สุดท้ายก็นะครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะ จังใดพี่จ่าก็ต้องขอขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนั่นแหละนะครับ ที่ทักทายกัน ที่ติดตามกัน ที่สนับสนุนกัน ที่ให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณจากใจจริง เดี๋ยวคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพี่จ่าจะไปไล่ตอบให้เบิดทุกคนล่ะ แล้วบ่ต้องอิหยังมากมายนะพี่น้องนะ บ่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่นะ จะได้ตอบให้เบิดโลดเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านะครับ แล้วก็มาพบพ้อกับผมนะ พี่จ่าในมื้ออื่นหรือมื้อต่อๆไปนะครับ ว่าจะมีเมนูอิหยังมานำเสนอแบบนี้ให้พี่น้องได้แซ่บๆ ได้กลืนน้ำลายในมื้อเก่าล่ะนะ กับมื้อนี้ก็เป็นเมนูของผู้ที่มีอายุจักหน่อยเนาะ เพิ่นสิมักนะครับ เพิ่นสิมักกินแนวนี้ ก็เจริญอาหารกันไปนะครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม